ในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเงินของชาวราศีเมษมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีความท้าทายที่คุณต้องระมัดระวัง ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นเวลาที่ดีสำหรับการทำข้อตกลงทางการเงินที่สำคัญ และการปรับกลยุทธ์ทางการเงินของคุณ โดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายน การลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวมมีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนที่ดี แต่อย่าลืมที่จะทำการวิจัยตลาดอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน นอกจากนี้การสนับสนุนจากดาวพฤหัสบดีและดาวอังคาร จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการหารายได้ของคุณในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมที่คุณอาจได้รับผลกำไรจากการลงทุนหรือการทำธุรกิจ อย่างไรก็ตามควรระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดในช่วงเดือนพฤษภาคม และอย่าเชื่อใจใครง่ายๆในเรื่องการเงินเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น โดยรวมแล้ว ครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว และคุณควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงทางการเงินต่อไป